9 ข้อดีขององุ่น ข้อดีขององุ่นข้อที่ 1 คือช่วยลดความดันโลหิตสูง สามารถลดความดันโลหิตสูงได้ เพราะว่าในองุ่นเนี่ยมีแร่ธาตุตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโพแทสเซียมสูง จึงช่วยปรับสมดุลของความดันได้ แต่คนความดันต่ำก็ทานได้นะ เพราะมันจะออกฤทธิ์เฉพาะคนความดันโลหิตสูงเท่านั้นในการลดความดัน ข้อ 2 คือช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด แต่ต้องเฉพาะเจาะจงนิดนึงว่าต้องเป็นองุ่นแดงนะครับ เพราะในองุ่นแดงจะมีสารตัวนี้ชื่อว่า resveratrol จะมีฤทธิ์ในการช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ ข้อที่ 3 คือองุ่นจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระขึ้นอยู่กับสีแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นองุ่นเขียวองุ่นแดงองุ่นม่วง หรือสีใดๆก็ตามจะมีสีอยู่ที่เปลือกและอยู่ที่เมล็ด ร่างกายก็จะดูดซึมสารต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้เราแก่ช้าลง ข้อที่ 4 องุ่นสีม่วงจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแอนโทไซยานิน ใครไม่ชอบข้าวไรซ์เบอรี่ที่เป็นสีม่วง สามารถรับประทานเป็นองุ่นสีม่วงแทนได้ ข้อที่ 5 ช่วยปกป้องจอประสาทตา โดยปกติแล้วสารต่อต้านอนุมูลอิสระในองุ่นเนี่ยจะช่วยปกป้องจอประสาทตาจากแสงแดดที่เข้ามาทำร้ายจอประสาทตา เพราะว่าในตาเราจะเหมือนกับแว่นขยายเนาะ ก็จะรวมแสงเข้าไปทำให้จอประสาทตาเนี่ยโดนแสงอยู่ตลอด ดังนั้นถ้าเรารับประทานองุ่นก็จะช่วยลดความเสื่อมของจอประสาทตาได้ ข้อที่ 6 บำรุงสมองและความจำ ดังนั้นจึงช่วยลดความเสื่อมของสมองและช่วยดูแลเกี่ยวกับความทรงจำได้ด้วย ข้อที่ 7 องุ่นช่วยบำรุงกระดูก จริงๆแล้ววิตามินซีและวิตามินเคที่อยู่ในองุ่นเนี่ยสามารถช่วยในการกระตุ้นให้เกิดความหนาแน่นหรือเกิดมวลกระดูกที่เพิ่มขึ้นได้ จึงช่วยบำรุงกระดูก ข้อที่ 8 อันนี้ทุกคนรู้มานานแล้วนะครับ คือองุ่นช่วยชะลอความแก่ ข้อที่ 9 องุ่นช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ผิวและเส้นผม ดังนั้นใครก็ตามรับประทานองุ่นเป็นประจำ ก็จะมีวิตามินซีที่ช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวแข็งแรงอุ้มความชุ่มชื้นได้ดี ส่วนเส้นผมเนี่ยก็จะมีเคราตินที่แข็งแรงทำให้เส้นผมเนี่ยไม่หลุดร่วงง่าย ส่วนสำหรับใครก็ตามไม่ชอบรับประทานองุ่นก็สามารถอาจจะรับประทานสารสกัดจากองุ่น สารสกัดจากเมล็ดองุ่นก็ได้ หรือถ้าอยากจะได้วิตามินซีแต่ไม่ชอบองุ่นสามารถไปรับประทานวิตามินซีจากสารสกัดพวก mixed berry สารสกัดจากส้ม สารสกัดจากมะนาวก็ได้ โดยส่วนตัวแล้วผมจะทานวิตามินซีจาก New CB นะครับ ถ้าใครอยากจะดูส่วนผสมว่าใช้สารสกัดใดที่ทำให้เกิดวิตามินซีจากธรรมชาติใน New CB สามารถพิมพ์คำว่าวิตามินได้เลย แล้วเดี๋ยวแอดมินจะมาช่วยตอบใน inbox นะครับ ใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เพราะผมเชื่อว่าถ้าคนไทยรู้จักการดูแลเรื่องอาหาร เราจะไม่ต้องกินยาตลอดชีวิตครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ